เปิดชีวิตคุณพ่อวัย หกสิบเอ็ด ใส่กระโปรงออกไปที่สาธารณะนานกว่า สี่ ปี คุณพ่อลูกสามกลายเป็นที่ฮือฮาอย่างรวดเร็ว ภายหลังปรากฏภาพเขาสวมกระโปรงและเสื้อผ้าผู้หญิงอีกหลายชิ้น ลั่นใส่มานานกว่า สี่ ปีแล้ว เพราะไม่เชื่อว่าเสื้อผ้าคือเครื่องบ่งชี้แยกเพศสภาพ สำนักงานข่าวต่างประเทศ รายงานข่าวว่า มาร์ค ไบรอัน ผู้จัดการวิศวกรรมหุ่นยนต์ เชื้อสายอเมริกันที่อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนี โชว์ความภาคภูมิใจได้สวมกระโปรงรัดรูป และรองเท้าส้นสูงไปทำงานทุกวัน เขาต้องการจะแสดงให้เห็นว่าเสื้อผ้าไม่มีเพศตายตัว ไม่ใช่ว่าคุณเป็นผู้ชาย จะต้องใส่กางเกงเท่านั้น ผู้หญิงจะต้องใส่กระโปรงเท่านั้น ปัจจุบันสังคมเปิดกว้างมากขึ้น เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ไม่ใช่ข้อบ่งชี้เรื่องเพศของตัวเอง เพราะงั้นแล้ว ใครจะใส่อะไรก็ใส่ หากเราสบายใจและไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ